The Professional.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยเราพูดไปแล้วนะครับในเรื่องของพี่อมศักดิ์เนี่ยตัดสินใจบวชอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับซึ่งในช่วงที่2เนี่ยนะครับอยากจะให้พี่อมศักดิ์เนี่ยช่วยเล่านิดนึงว่ากิจวัตรของการบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลกับการบวชปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับ
ครับ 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 คืออย่างนี้ฮะต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า วัดพระรามเก้าซึ่งเป็นวัดในรัชกาลที่9เนี่ย
ครับ
เป็นวัดธรรมยุตวัดธรรมยุตเนี่ย
นิกายธรรมยุต
จะต่างจากมหานิกายมหานิกายจะเป็นวัดเมืองแต่วัดพระรามเก้าเนี่ยเป็นวัดป่า
ครับ
นะฮะวัดป่าเนี่ยวัดธรรมยุตเนี่ยจะค่อนข้างจะเคร่งมากเหตุผลที่
เข้มงวด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงประทานที่ให้แล้วก็อยากให้สร้างวัดเนี่ยพระองค์ท่านสมถะอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะทีนั้นวัดของพระองค์ท่านจะไม่ได้มีแบบว่าวิจิตรพิสดารอะไรทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็นิมนต์ท่านพระธรรมบัณฑิตเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยที่มาจากวัดบวรเนี่ยมาเป็นเจ้าอาวาส
ออกมาจากวัดบวรครับผม
วัดบวรนี่ฮะแล้วก็วัดพระรามเก้าเนี่ยจะค่อนข้างเคร่งมากนะเคร่งครัดมากทำมาอยู่ในวินัย
เคร่งครัดในวินัย ครับ
ดังนั้นคนที่บวชเนี่ยจะต้องเตรียมตัวกันเป็นเดือนเดือนถูกไหมฮะเพื่อจะต้องท่อง
การเตรียมตัวนี่มียังไงบ้างอะครับก็ต้อง
ขานนาค โอ้โหการขานนาคเนี่ยคือเขาจะต้องถามเราพร้อมไหมที่จะบวชอะไรอย่างเงี้ยเขาถามไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่าเราเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวแค่3
ครับ
วัน
3 วันเอง
เพราะวันที่15เนี่ยเราสมัครใช่ไหมฮะ
ครับ
บวชวันที่19
อ๋อ19
3-4 วันเองซึ่งเราจะต้องเตรียมท่องบาลีสันสกฤตถ้าคุณตอบไม่ได้เนี่ยเขาไม่ให้บวชเลยนะ
อ๋อ
เขาไม่ให้บวชเลยนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องท่องให้ได้
เคยเห็นไหมที่เข้าไปอยู่ในโบสถ์แล้วที่นั่งกันแล้วก็มีประชุมสงฆ์แล้วก็มีพระคู่สวดมีพระอุปัชฌาย์แล้วเขาก็จะถามว่าเราเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วต้องสวดให้ได้ว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอเข้ามาอุปสมบทในนามพระชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นเนี่ยพอเสร็จแล้วพี่ก็ได้ฉายา
ครับ ครับ ครับ
ว่าธรรมสันติโก
พระธรรมสันติโกแปลว่าอะไรครับ
ใช่เป็นว่าคนที่มีธรรมเป็นศักดิ์การดูชื่อของพระเนี่ยจะดูจากชื่อจริงและก็วันเกิด
ครับ ชื่อจริงของเราฮะ
นะฮะแล้วก็มาทางบาลีสันสกฤตก็จะมีดังนั้น เมื่อบวชเสร็จเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามระเบียบหมดนะฮะก็คือจะต้องฉันข้าวในบาตรเดียวกัน
อ๋อในบาตรเดียวกันหมายความว่าเวลาที่พี่ไปบิณฑบาตมา
คือ หมายถึงว่า ตักทุกอย่างแล้วก็มาเทรวมก่อน
ครับ
แล้วก็เดินไป
อ๋อทุกองค์เลยมาเทรวมกันเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานของเรา
ตัก เทรวม ตักใส่บาต
ใส่บาตรของเรา
รฐานในบาตร
ฉันในบาตรด้วย
แล้วก็ไปตักทุกอันคือจริงๆแล้วตามกติกาเนี่ยถ้าเราจะแผ่ส่วนกุศลให้คนใส่บาตรเราต้องตักทุกอย่างเลยใช่
ทุกอย่างที่อยู่ในกองนั้น
แล้วก็ทานฉันรวมทั้งของหวานของข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
นะครับ
แล้วการฉันเนี่ยฉันกี่มื้อครับจริงๆแล้วครับ
ตามหลักของธรรมยุทธ์จริงๆเนี่ยคือมื้อเดียว
ครับ
เท่าเป็นวัดป่านะฮะแต่พอดี
ครับ มื้อเดียวคือฉันเพลนั่นเอง
ฉันจริงๆฉันระหว่างเพลกับเช้า
อ๋อ
ฉันเพลนะฮะแต่ว่าจะเลื่อนขึ้นมาทางเช้าหน่อยอันนี้ที่เป็นวัดป่าที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเขาอนุโลมให้2มื้อก็คือมื้อเช้ากับมื้อเพล
ครับผม ก็คือมื้อเช้ากับมื้อเพล
เหตุที่อนุโลมเนี่ยไม่ใช่อนุโลมเพราะว่า กลัวพระหิวแต่อนุโลมเพราะว่ามีญาติโยมทำบุญเยอะ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะเสียของอีกถ้าเกิดว่า
ใช่
ญาติโยมบริจาคมาแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ฉันนี่ก็จะเสีย
ใช่ใช่แต่วัดที่อยู่ในป่าเนี่ยซึ่งญาติโยมทำบุญน้อย
เพราะฉะนั้นอาหารการกินก็จะน้อยครับ
แล้วก็เขาเป็นการฝึกให้พระเนี่ยมีความอดทนนะครับโอ้โหน้องปารู้ไหมเราเนี่ยนะ
อืม
อย่าลืมนะว่าเขาเรียงอายุนะฮะเขาเรียงจาก83ลงมาแล้วเราก็ประมาณอยู่60มันก็จะ60
ครับ ครับ
60 59อะไรใกล้ๆกันก็จะนอนรวมกัน
อืม
ห้องหนึ่งประมาณ 10-20 คนแล้วเสร็จแรกคืนแรกอย่าลืมว่าเราเนี่ยเคยสบาย
ครับ
คืนแรกเนี่ยนะที่นอนรวมกันพอหลับปุ๊บอะไรเกิดขึ้นลงสีทำงานทันทีกลกันโอ้โหคนอายุ
ก้น
<laughs> เนื้อปะ
<laughs> จริงนะฮะ ดังกันสนั่นหวั่นไหวมาก
กระนำซ้ำเติมเรียกว่าโอ้โหคืนแรกเนี่ย
ในคืนแรกใช่ไหมครับ
นอน
อาจจะยังปรับตัวไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลยแล้วก็ต้องนอนเสื่อผืนหมอนใบ
ครับ
แล้วก็นอนเรียงกันอยู่อย่างเงี้ย
ถือว่าการเป็นการถือศีลแปดใช่ไหมฮะการที่เรานอนบ่นเสื่อ
ใช ใช่ใช่
ที่ไม่ใช่นอนบนฟูก
ไม่ใช่เป็นนาคเนี่ยศีล8นะฮะแต่ตอนเป็นพระเนี่ย227ข้อ
ครับ โอ้
คิดดูสินะเสร็จแล้วคืนแรกเนี่ยนอนไม่ได้เลยคือเรียกว่าตกกระจายมากแล้วก็ท่านหลวงพ่อท่านก็บอกว่าเป็นไงล่ะ
ครับ
ไม่หลับกันใช่ไหมเพราะเสียงกลใช่ไหมท่านั้นก็คืนต่อไปก็ได้ยินเสียงก็พุทโธพุทหายใจเข้าโธหายใจออก
ครับ
โอ้ Amazing นะ
หลับเลย
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยก็ดีขึ้นมันเป็นการทำอานาปานสติไงฮะ
ครับ เหมือนเป็นการฝึกสมาธิของเราไปด้วย
ฝึกสมาธิเราแล้วก็ทุกวันเนี่ยจะต้องสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นแล้วก็ต้อง
ตื่นขึ้นมาตอนเช้ามืดเลยตีสี่แล้วฮะ
ตอนตีสี่ฮะตีสี่นะฮะแล้วก็
ทำวัดเช้า
ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็จะมีบทสวดเพื่อสวดเป็นพระราชกุศลให้กับ
ครับ อ๋ออันนี้นะครับคือการสวดแบบนี้เนี่ยถือได้ว่าแตกต่างจากการบวชทั่วไปเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลจริงๆ
ทั่วไปเลยเรา จริงๆแล้วก็คือปกติแล้วเนี่ยเราสวดให้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะมีการสวดสัพพีแล้วก็เป็นการ
ครับ
แผ่ส่วนกุศลแต่อันนี้กษัตริย์
ครับ
มันจะมีบทสวด
บทสวดที่แตกต่างออกไป
แตกต่างไปซึ่ง4หน้ากระดาษ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ย5รอบ
ห้ารอบหมายถึงว่าครั้งเดียวห้ารอบเลยหรือว่า
ไม่วันหนึ่งคือ ทำวัดสมาธิเพื่อทำสมาธิก็ต้องสวด
ครับ อืมครับทุกครั้ง
ถวาย แด่ พระบรมศพเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำสติโอ้โหเรียกว่าออกมาเนี่ยพี่เนี่ยหูก้องเลย
หูกล้อง
<laughs> ตอนแรกนึกว่า บรรลุโสดาบันเพราะว่าเสียงมันแอคโคอยู่ในหูอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ อาจจะเพราะว่าพักผ่อนน้อยหรือเปล่าฮะ
พักผ่อนน้อยด้วยนะฮะแต่ว่าก็ดีเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยไปคือจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยไปเนี่ยโดยมีเขาเรียกอะไรมีเป้าหมายก็คือพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ตั้งใจกันมากเลยก็ทำกันมาได้จนวันหนึ่งก็เป็นพระกลุ่มแรกที่ได้เข้าไปกราบพระบรมศพในพระบรมมหาราชวัง
โอ้
ซึ่งอาจจะเป็นเพราะแรงที่เราตั้งใจทำให้พระองค์ท่านถวายให้พระองค์ท่านนะครับ
ที่จะถวายให้พระองค์ท่าน ครับถือเป็นการที่แสดงให้เห็นถึงการร่วมมือร่วมใจการที่ตั้งใจจริงที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านจริงๆเลย
โอ้ดีใจมาก โอ้ดีใจมาก แล้วน้องปาเข้าใจไหมว่าไป ในชุดที่เป็นจีวรน่ะ
ครับ
โอ้แบบพี่มีความสุขมากแล้วก็ มันข้างในใจรู้สึกเศร้านะแต่ว่ามันอิ่มมันเบิกบานมันบอกไม่ถูกอ่ะเข้าใจไหม
ผลสำเร็จครับ
ตอนนี้สึกออกมายังบอกว่าตอนนี้นะพร้อมตายได้เลยนะคือไม่ติดค้างอะไรเลยเหมือนกับว่ามันทำให้พ่อได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเราพักช่วงนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาช่วงหน้านะครับเราจะมาคุยกับพี่สมศักดิ์อีกในเรื่องของการบวชในครั้งนี้นะครับไม่ใช่มีแค่พี่สมศักดิ์นะที่ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับและยังมีอีกหลายท่านเลยเดี๋ยวพี่สมศักดิ์จะมาเล่าให้ฟังในช่วงที่3ครับ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
The Professional.